I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night.
คุณห้ามกรี๊ดคุณกรี๊ดหนึ่งครั้งคุณเสียหนึ่งร้อยบาท
นะพี่นะสามสองหนึ่ง นี่ลงไปลงไป
เฮ้ย
พร้อมไหมพร้อมพร้อมยังพร้อมพร้อมพร้อม เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเดี๋ยวแหกขาอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
แล้วพี่หย่อนขาลงไปพี่
ตี
อะไรอ่ะหอมจังเลยอ่ะ
เป็นไง
อะไรอ่ะ
หอมไหม อยู่กับธรรมชาติแบบนี้ก็คงจะไม่มีอะไรได้อรรถรสไปกว่าการดริปกาแฟสดๆแบบนี้
เฮ้ย
เลิศไหมหอมไหม
หอมมากอ่ะ
หอมมากอืมอยากกินไหม
อยาก
อันนี้คือเป็นเอสเปรสโซ่นะอันนี้คือเข้มเข้มข้นดูเหลืองเลยนะ เป็นไงกาแฟสดไง
ดูเรื่องแต่ว่ามีความละมุนอยู่
ใช่สมัยเนี้ยทำไมคนถึงชอบหันมากินกาแฟดริปกัน
หอมอ่ะ เพราะอะไรคะ
เพราะมันได้ feeling ความละมุนไง
เออ
มันได้ความละมุนความสดความหอมทุกอย่างคือเวลาอยู่กินเข้าไปปุ๊บเนี่ยแล้วลองดูดิพอเข้ากับบรรยากาศนี้
เออ บรรยากาศดีมาก
ดูนะสังเกตดู มองท้องฟ้า
เชื่อยังว่าเขาเป็นคนเยอะ
แล้วก็จะยิ้ม คือไอจะบอกอยู่นะว่าจริงๆไอมีความผูกพันกับร้านกาแฟเขาช่องมาแบบตั้งแต่เด็กๆเลยนะที่เวลาแบบไอจะไปที่กระบี่จะเข้าสวนอ่ะจะต้องแวะที่ร้านเขาช่องที่ตรังก่อน
อันนี้เรื่องจริงเหรอ
เรื่องจริงจะบอกให้ว่าต้นกำเนิดของเขาช่องเนี่ยต้องบอกว่าอยู่คู่กับคนไทยมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยหกสิบปีแล้ว
อ่ะ
ต้นกำเนิดเนี่ยคือเกิดที่วนอุทยานเขากระช่องจังหวัดตรังทางภาคใต้คือเจ้าของเนี่ยคือคุณจิระจิระเลิศพงษ์เนี่ยท่านเป็นผู้ให้กำเนิดเขาช่องเลย
อ่ะ
คือคุณจิระเนี่ยเขาเดินไปที่วนอุทยานแล้วสังเกตว่ามันมีเมล็ดพืชเนี่ยที่พื้นน่ะเต็มไปหมดเลย
อ่ะ
สุดท้ายแล้วมันคือเมล็ดกาแฟ
อ่ะ
เออแล้วคุณจิระเนี่ยเขาเรียกว่ามีประสบการณ์ทางด้านการชงกาแฟหรือการทำกาแฟจากประเทศอินโดนีเซียพอเอามาคั่วเอามาชงดูเอ้ยกลิ่นมันหอมและมีสไตล์เฉพาะตัวของตัวเอง
อะไรยังไง อืม อืม
คุณจิระก็เลยเริ่มทำธุรกิจนี้กาแฟเขาช่องเนี่ยก็ถูกขายเป็นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยห้า
เฮ้ยอืม
จนปีสองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ยก็สร้างโรงงานคั่วกาแฟครั้งแรกในกรุงเทพพอสร้างโรงงานกาแฟเสร็จแล้วอ่ะสี่ปีต่อมา ก็เกิดเป็นการผลิตกาแฟสำเร็จรูปเขาช่อง ซึ่งเป็นกาแฟสำเร็จรูปชนิดแรกที่ใช้ชื่อไทยครับ นี่คือประวัติของเขาช่องจริงๆนะ
เฮ้ยมัน
กาแฟเขาช่องกาแฟไทยเป็นไง อยู่คู่คนไทยมามากกว่า หกสิบ ปีนะจ๊ะ
พรีเซนเตอร์ต้องเข้าแล้วล่ะ
ต้องขอขอบคุณคุณจิรานะ จริงๆแล้วเรารู้สึกว่าของไทยอ่ะเราก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกเหมือนกันนะ
เออ
ถ้าอยากได้แบบเข้มข้นตัวนี้เลย โรบัสต้าเอสเปรสโซ่ โรบัสต้าเอสเปรสโซ่เนี่ยสูตรนี้เนี่ยเขาใช้วิธีการคั่วแล้วก็บดแบบเอสเปรสโซ่ซึ่งก็ทำให้กาแฟเนี่ยมีรสเข้มแล้วก็มีความหอมละมุน
เออ
ส่วนอาราบิก้าเอสเปรสโซ่เนี่ยผลิตจากเมล็ดกาแฟไทยแท้ๆเลย คัดเลือกเฉพาะพันธุ์อาราบิก้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยผ่านการคั่วบดแบบเอสเปรสโซ่เช่นกัน มันก็จะทำให้มีเนื้อสัมผัสที่เข้มเต็มทุกมิติ แต่ยังมีความหอมนุ่มละมุนลิ้นตามฉบับกาแฟไทยสายพันธุ์อาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ และอันสุดท้ายนี่ก็จะเป็น Special Blend ผลิตจากเมล็ดกาแฟไทยพันธุ์อาราบิก้าผสมกับโรบัสต้าด้วยสัดส่วนที่มันพอดีพอเหมาะ มันก็จะมีทั้งกลิ่นหอมและความเข้มข้นของกาแฟคั่วรสชาติแน่นกลมกล่อมกาแฟคั่วบด สาม สไตล์ให้ความอร่อยแตกต่างแต่ลงตัว เพื่อตอบโจทย์กาแฟถ้วยโปรดของคุณ ดื่มได้ทั้งสูตรร้อนและสูตรเย็นครับ มีจำหน่ายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปหรือผ่านทาง
เยอะ
Online ไปที่ Lazada
ค่ะ
Shopee หรือแอดไลน์ไปที่ แอทเขาช่อง Coffee ครับ
วันนี้กินกาแฟสดใสแล้วนะฉันจะพาเธอไปเที่ยว
ตามมาแล้วกันว่าวันนี้เราจะไปไหนกัน แต่ก่อนอื่นตอนนี้ขอนั่งดื่มด่ำก่อน
โอ้โห
เย้ ถึงเชียงใหม่แล้ว
เสร็จแล้วจ้า ประตูท่าแพ
ครับผมถ้าจะมาเชียงใหม่เนี่ยแลนด์มาร์คที่เราควรจะมาคือต้องมาที่นี่
เป็นประตูที่แบบมีประวัติศาสตร์กันมานะคะอยู่คู่กับเชียงใหม่มา
เออ เมื่อก่อนเรียกว่า
เชียงเรือกเพราะว่าอยู่ใกล้กับหมู่บ้านเชียงเรือกเป็นหนึ่งในห้าของประตูที่จะเข้าไปในเมืองอ่ะ
เชียงก็คือเวียง
เออ
เลือกก็คือเรือสมัยก่อนเนี่ยคือมีการค้าขายมีการเดินเรือกันแล้วก็ตอนหลังเนี่ยเขาก็เปลี่ยนเป็นท่าแพเพราะว่าเป็นท่าของแพ
อ่ะ ก็คือเอาเป็นว่ามาเชียงใหม่เราต้องมาถ่ายรูปกับ
ที่นี่
อีกแล้วก็นก
เนี่ยน้องๆนกเนี่ยก็มาเต็มเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะถ่ายรูปกับน้องๆนก super slow พร้อม ห้า สี่ สาม สอง โอเค ถึงแล้วนะครับ อยู่ที่โป่งยาง Jungle Coaster and Adventure Park คนที่มาเชียงใหม่เนี่ยจะต้องมาเล่นที่นี่
ครับ
บอกเลยถ้าใครแบบเป็นสาย zipline อยากจะแบบตื่นเต้นสนุกสนานกรี๊ดกราดให้มาที่นี่ เพราะฉะนั้นวันนี้จะพาทีมงานทุกคนไปกรี๊ดกราดกับเรา แต่มีข้อแม้ว่า
อะไร
ให้มันหวาดเสียวแค่ไหน ให้ตื่นเต้นแค่ไหน คุณห้ามกรี๊ดคุณกรี๊ดหนึ่งครั้งคุณเสียหนึ่งร้อยบาท
จะบ้าเหรอ
ไม่บ้า
ฉันเดินนิดเดียวฉันก็กรี๊ดแล้ว
ก็ห้ามกรี๊ด
ทำไมต้องทรมานกันด้วยอ่ะ
ไปลุย
ลุยคนเดียวเหอะ ไปเสียตังค์เลยหนู
กรี๊ดไว้ก่อน ทำไมไม่ไม่ใส่ safety ล่ะ
เขาใหญ่เกินไปครับ
ใหญ่เกินนี่หมายถึง
ถามเขาครับไม่ใช่ครับเขาอะไร
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ on ตีสามตีสี่
ตัวเขาใหญ่เกินไปครับชุดเรามีไม่พอสำหรับตัวเขาครับ
จริงๆแล้วคือน้ำหนักต้อง
ไม่เกินร้อยครับผม
แล้วนี้เท่าไหร่
ร้อยสอง
สองโลซึ่งก็ถือว่าเยอะแล้วแบบนี้คือ
มากครับ
เดี๋ยวหนูไปเล่นตรงนั้นรอ
หนู
เรามีสิบล้อครับ
มีสิบล้อให้ไปลาก
ถึงขนาดใช้สิบล้อลากผม
ครับ
คีนรอไปเล่นรถลากก่อนนะ
เดี๋ยวหนูไปเล่นรถลากรอ
ครับผม
โอเคไปตามนั้นกฎและกติกาคือคุณห้ามกรี๊ดดูว่าพี่มี่ทำได้หรือไม่ครับมีทั้งหมดสามสิบหก
พวกพี่ก่อน
station ต้องมีสัก station แล้ววะ
แหม
เพราะฉะนั้นอันนี้คือ station แรกสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณห้ามกรี๊ด
เขาทำไงอ่ะ
นั่งแล้วหย่อนตัวไปเลยครับสามสองหนึ่งไปพี่
เอาไปเลยเหรอ
ห้ามกรี๊ดห้ามเอาแล้วมาแล้ว
ยกขาครับยกขาหน่อย มาระวังหัวนะครับ
มันบอกห้ามคิด
อ่ามาฟังนี่ครับ
อะไรครับครับผม
อ่าพร้อมนะครับสามสองหนึ่งไปพี่ไปยกเท้าข้างหน้าด้วยนะครับ
ทีแรกทำไงวะ
ยกขาครับยกขา เอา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 ไหลไหล
จิตใจคุณทำด้วยอะไรเนี่ยฮะ เออมีเอาเอาเอาด้วย
พี่ซีจับวันนี้กางแขนได้พี่นั่งลง
ห้อยหัวอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ผมพี่อย่าห้อยหัวดิ
ทำไมอ่ะ
ขอผมได้แจ้งเกิดมั่งดิ ผมขอห้อยคนเดียวพอ
เฮ้ยพี่กำลังไป
พี่ย้อนขาแล้วพี่อะไร
เอ้าเมื่อกี้มึงผลักกูเนี่ย มึงผลักกู
ไม่ใช่พี่เท้าผมไปเอง
โอเคมา
ไม่เอาพี่ซีไปพี่กางแขนเลย สามสองหนึ่ง เดี๋ยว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 ลอง test ดูก่อนโอเคโอเคได้นะพี่เนาะสามสองหนึ่ง
ไปไหนต่อวะไม่มีเชือก
โอ้เชือกไปไหนวะ เอาแล้วให้กูไปไหนเนี่ย
ไม่รู้
โรยตัวลงไปเปล่า
ไม่จริงด้วยอ่ะลอยตัวลงไปตรงนี้เหรอ
อีกไกลมากใช่น่าจะเป็นอย่างนั้น
ไม่เอาไม่เอา
ใช่เลยใช่เลยใช่เลย
ไม่เอาเขาไม่ไป
อันนี้อย่าเครียด ต้องมีความสุข
พี่ครับ
อันนี้ต้องบอกว่าเป็น station ที่ตื่นเต้นพอสมควร
อันนี้เขาบอกว่าเชือกใหม่นะพี่นะยิ่งสุดยอดเลยอะเชือกใหม่มันลื่นดีที่หายเลยพี่
อ่ะ
<laughs> ให้กำลังใจดีด้วยดูดิ
ไม่ไปไม่ไป ไม่เอา
ไปเลยท็อป
ไม่เอา
ไปเลยท็อปท็อปสายหน้าตัวเอง ท็อปสายหน้าตัวเองนะ
อันนี้ก็เอมี่ครับมานี่เลยครับ
ไม่เอา
ไป
ไปเลยไปก่อน
ยิ้มยิ้มถอดหน้าให้เห็นให้เห็นกล้องมองกล้อง
โชว์หน้าตาหน่อยพี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
พี่นั่งลงพี่ แล้วพี่หย่อนขาลงไปพี่ อย่า
ถีบเลยถีบถีบ
พี่มี่เดี๋ยวขาชิดพี่ขาชิด
ขาชิดไว้
พี่มีอะไรบอกพี่จีไหมพี่มี่พี่มี่ไปพี่ไหม
พูดว่าอะไรนะเมื่อกี้
พี่เอมี่ติดแตกนะครับ
พูดว่าอาเฮียพูดว่าอาเฮีย
จะทำงานพี่เสียโอ้ย
โอ้ย เมื่อกี้ก็อย่างเงี้ย ไอ้โน่ มึงบ้าปะเนี่ย ไอ้แกน ไอ้แกน เอาแต๋วแตกเลยแต๋วแตกเลย ไหนว่าเป็นทอมไงขาอ่อนเลย กลับไปเป็นหญิงเลยจ้า
เอมี่ลงไป
เฮ้ย
พร้อมแล้วพร้อมพร้อมยังพร้อมพร้อม พร้อมแล้วพร้อมพร้อมยังพร้อมพร้อมพร้อม
โอ้โหท่านี้แล้วเมียก็ดีด้วยนะทิ้งน้ำหนักให้ผัวหล่นอย่างเดียวเลย
ตามฉันมา
โอ้ยโอ้ยคือสนุกสนานตื่นเต้นมากและสตาฟที่นี่ก็คอยบีบให้เราอยู่ตลอดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงจะไม่ให้กูเตรียมตัวเลยหรือไงเนี่ย
อะไรอะไรครับ
เราต้องไปต่อครับ
เป็นไงล่ะคะ
เป็นไงครับ ไม่ว่างครับโอ้โหโอ้โห โอ้โห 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 โอ้โหเดี๋ยว แหกขาอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไม่เอา ไม่เอา
เปิดหน้ากากเลยเปิดหน้ากากเลย
ทุกคนมึงจับเส้นเอ็นดิ
มึงสอนเขา เกณฑ์เมื่อกี้นิ้วมึงอยู่อย่างงี้มึงสอนท็อปว่าจับเส้นเอ็นดิ มึงสอนท็อป
ฉี่จะลา
ยังไม่มีใครทำอะไรมึงเลยนั่นน่ะ พาตากล้องกูมาทรมานชัดๆจะกลับไปบอกว่าเฮ้ยสนุกว่ะมาเชียงใหม่เฮีย
เรียก
เจ๋งว่ะ มาอีกไหมล่ะ คนนั้นใครอ่ะไอ้คีไอ้คีโอ้น่าสงสารเหลือเกิน
ชิว
เฮ้ยแกนอย่าจับเฮ้ยแกนแกนระวังเฮ้ยแกนอย่าจับเฮ้ยแกนเฮ้ยแกนระวัง พร้อมครับหนึ่งสองสามไปครับ พี่ซียืนพี่ซีพี่ซีจะเป็นขาอ่อนพี่ซีขาอ่อน ครับพี่พี่โอเคไหมครับ ขอบคุณพี่พี่สตาฟครับวันนี้สนุกสนานมากถ้าไม่ได้พี่ๆนะจริงๆพี่ๆบิวให้เราเนาะ
มันสนุกเกินเพราะพวกพี่
เออสนุกจริงปลอดภัยแน่นอนแล้วเราก็ทำให้สำเร็จนะเราก็ต้องกรีดการ์ดอ่ะยังไงก็ต้องกรีดเอาขอบคุณพี่ๆครับขอบคุณมากครับ
ๆนะคะขอบคุณ
มากันได้รับรองว่าสนุกแน่นอนครับเยี่ยมขอบคุณครับ ข้างหลังชูมือหน่อยเร็ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยอย่าเบรกอย่าเบรกอย่าเบรกไปเลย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 อย่าเบรก ลดแล้ว ลดแล้ว ลดแล้วลดแล้ว เหมือนมันจะหลุดออกไปเลย
เย
เย้พี่ถึงแล้
้ถึงแล้ววันนี้จะมาเจอประสบการณ์การนั่งบอลลูนตอนนี้เราอยู่ที่
ว Balloon
Adventure Thailand
Adventure Thailand ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นบริษัทเดียวที่ได้รับใบอนุญาตและน่าจะเป็นที่เดียวในประเทศไทยที่มีสิทธิ์ที่จะขึ้นบินแบบบอลลูนนี้ได้นะครับ
ค่ะ
คนที่บินเนี่ยเปรียบเสมือนว่าเป็น
เป็นนักบินเลยนะใช่ไหม
เป็นนักบินพาณิชย์ที่เหมือนเราขึ้นเครื่องบินต่างๆเลย
ค่ะ
เพราะว่าสถานที่ตรงนี้เนี่ยต้องมีการติดต่อขออนุญาตบินขึ้นบินลงอะไรต่างๆ
เออ
ก็เดี๋ยวถ้าเกิดมันช้าเกินไปเนี่ยเราก็สองคนช่วยกัน ไม่เอาดีกว่า
กินทูน่าไปเมื่อกี้
ครับ ขอโทษนะครับพี่
ครับ
ครับ
ไปแล้วนะ
ไปแล้ว
บินแล้วนะไม่รู้สึกเลยไม่รู้สึกเลยใช่
เฮ้ยเราขึ้นแล้วว่าเราขึ้นแล้ว เราขึ้นแล้วว่า เฮ้ย นี่ต้องบอกว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกเลยนะเนี่ยจริงๆ
กลัวเหมือนกันนะเนี่ย น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่เนี่ยเหรอกลัวถามจริงเป็นอะไร
<laughs> ตอนแรกไม่รู้ว่ากลัวตอนนี้กลัวแล้ว
บ้าถามจริง
ไม่มองไกลๆเลยค่ะมองทางนู้นเลย
มี มี มี
ตอนแรกคิดว่าจะแบบเหมือน
ครับ
เวลาขึ้นเครื่องบินหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
มันไม่ได้มันคนละ feel มากอะ
อันนี้มันจะ ถ้าเทียบมันจะเหมือน sailing ไม่เหมือนสปีดโบ๊ท
อ๋
อือหือ
อ่าบางคนเขาจะคิดว่ามันจะแกว่งเหมือน
อ
อืม
ลูกโป่ง
ครับ
อืม
หรือว่าอะไรจริงๆมันมีรูทั่ว
อือหือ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 
ทั่วผ้าอยู่แล้ว ค่ะเพราะฉะนั้นก็
มันนิ่งมาก
ใช่
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar. I see me running through that open door. I believe I can fly.
ต้องบอกว่านี่ก็เป็นประสบการณ์ที่เราไม่เคยไม่เคยเจอมาก่อนเนาะ
ไม่เคยเจอมาก่อน
ขึ้นมาแล้วรักกันมากกว่าเดิมไหม
รักมากกว่าเดิมรักทุกคนที่อยู่ในนี้หมดเลย
รักมากที่สุดก็คือพี่โดมนี่แหละ
<laughs> รักพี่ดอยที่สุด
จะอะไรเกิดขึ้นก็ตามอย่าให้เกิดอะไรกับพี่โดมพอแล้ว
แต่ตอนเนี้ยฉันเกาะติดเธอมากเลย
อุ้ยเฮ้ยถ้าเกาะติดแบบนี้เราสองคนดูเข้ากันมากเลยนะ
ทำไม เข้ากัน
เหมือนอะไรนะ
กาแฟเขาช่อง Special Blend
อุ้ย
มันเข้ากันเหลือเกิน
มีความหอมละมุนแล้วมีความเข้มข้น
ถูกต้องค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยปกติคนขึ้นมาข้างบนเนี่ยเขามักจะขอแต่งงานกันขอ
พูดดีๆนะ
ขอได้ไหม
ไม่ได้พูดดีๆ
แล้วในจังหวะนี้ก็ให้พี่ๆกับพี่โดมหันหน้าไปฝั่งนู้นก่อน
ไม่ได้ยืนยังไม่ได้เลย
<laughs> พี่โดมหัวเราะพี่โดมหัวเราะ ไอ้ผม
พี่โดมเห็นชินแล้ว
เคยมี
อันนี้ผมไม่ได้หยอกนะผมพูดเรื่องจริงนะสี่ปีก็สักครั้งหนึ่งเนี่ยเอาไหมน้องบอลลูนไหม
มี ไม่ไม่ไม่
อ่ะ
เออไม่เอาไม่เอา
กดกดให้พอพี่กดให้พอ
<laughs> อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
งั้นเดี๋ยวทำเบาๆก็ได้จะได้ไม่สั่นมากเพราะวันแป๊บเดียวประมาณยี่สิบวิก็เรียบร้อยแล้ว
ทุเรศจริง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ระวังกล้องนะ นั่งลงไปเลยถ้ากลัว
มาแล้วมาแล้ว
เอาไปสิ โอเคขอบคุณมากครับกับประสบการณ์น้
เฮ
ี้
มากันที่ Balloon Adventure Thailand กันเลยค่ะ
รับรองได้เลยว่าคุณจะมีความสุขแน่นอนนะครับกัปตันก็น่ารักนะครับคนดูแลของเรานะครับก็น่ารักด้วยนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ Love you
เราลงมาเราปลอดภัย
ครับ
เราก็ฉลองกันด้วยแชมเปญ
อ่า
บอลลูนเนี่ยมันเป็นครั้งแรกที่ประเทศฝรั่งเศสใครที่อยากจะเป็นอัศวินคุณสร้างบอลลูนมาแล้วคุณมาขออนุญาต
อ่า
คุณลงมาคุณรอดเขาก็จะให้ครับ
ฮะ
วันนี้เราก็เลยเป็นอัศวิน
เราก็เลยเป็นอัศวินเป็นบารอน
ใช่แล้ว ยินดีด้วยนะครับ
เย้
ก่อนที่เราจะดื่มกันเนี่ยผมต้องแต่งตั้งให้เป็นอัศวินกันก่อนด้วยการหยดแชมเปญลงบนหัวเล็กน้อย
ผมเป็นอัศวินครับ
เอาหัวออก
เดี๋ยวถอดหัวนิดนึง
เย้เป็นอัศวินแล้ว
หยดเข้าปากได้ป่ะคะ
ผมขอ ผมขอเอออ้าปากได้ไหม
เข้าปากมันจะเข้าเสื้อด้วย
เออ
ไปสะเก็ด
เด้
<laughs>
เชียร์ เหมือนแต่งงานกันใหม่ๆเลยอ่ะลูก